ค้าได้สั่งลำโพงมาเชลสีขาวกับสีดำไหมคะ
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่โฮมเซ็นเตอร์นะคะก็มีเรื่องที่จะมาเตือนภัยทุกท่านนะคะเป็นเรื่องของมิจฉาชีพนะคะที่มาในรูปแบบใหม่ตอนนี้นะคะสำหรับตอนนี้นะคะมันจะมีโปรโมชั่นนะคะของ นะคะที่มีโปรโมชั่นว่าซื้อลำโพง สองตัวลดราคาเหลือเพียงแค่ สองพัน กว่าบาทนะคะโดยจะเป็นเพจหน้าตาแบบนี้นะคะดูน่าเชื่อถือไหมคะมีการกดไลค์กดถูกใจเยอะมากนะคะนี่สามร้อยแล้วก็จะมีคนคอมเมนต์ ส่วนมากก็จะเป็นทางเพจนะคะคอมเมนต์แล้วก็จะมีพวกที่มารีวิวว่าได้รับสินค้าแล้วดีมากอย่างนี้นะคะแล้วเวลาเราจะกดเข้าไปสั่งนะคะสมมุติว่าเราสนใจใช่ไหมคะเรากดเข้าไปมันจะเด้งไปที่หน้าหน้านี้เลย แล้วถ้าเรากดสั่งซื้อนะคะ สมมุติว่าเรากดสนใจตัวนี้ แล้วเรา กดสั่งซื้อนะคะมันจะให้เรากรอกข้อมูล พอเรากรอกข้อมูลปุ๊บจะมีพนักงานโทรมาปั๊บเลยเพื่อยืนยันที่อยู่ในการจัดส่งนะคะแล้วก็จะจัดส่งของมาให้หลายท่านนะคะโดนมิจฉาชีพนะคะแฝงตัวแล้วก็ใช้วิธีการนี้นะคะในการหลอกเนื่องจากว่า สินค้าที่ได้นะคะมันไม่ใช่ของแท้นะคะเตือนไว้ก่อนเลยเพราะว่าของแท้เนี่ยราคาค่อนข้างสูงและจะมีอีกเว็บหนึ่งนะคะอ่าเป็นของ Central World Central World ได้ออกมาประกาศเลยนะคะว่าเพจตัวเนี้ยมิจฉาชีพเนี่ยจะใช้วิธีการโดยการสร้างชื่อเว็บไซต์ให้เหมือนกับ Central World โดยการเปลี่ยนแปลงตัวหนังสือแค่ตัวสองตัวเพื่อให้มีความน่าเชื่อถือสมมุติอย่างเรานะคะจะสั่งซื้อโดยมาจากเพจ Central World เนี่ยก็เลยกดสั่งโดยที่ไม่ได้เอะใจว่าชื่อมันเหมือนของของแท้เนื่องจากมันผิดแปลกไปประมาณสักตัวสอนจะผิดไปสักตัวสองตัวเนี่ยแหละค่ะเสร็จแล้วนะคะมันจะมีอีกเพจหนึ่งแหม่มโพธิ์ดำแหม่มโพธิ์ดำลูกค้าทุกท่านก็น่าจะทราบนะคะว่าเพจนี้เป็นเพจที่ดังมากและค่อนข้างน่าเชื่อถือจนเราได้ทำการ search ข้อมูลใน Google นะคะก็คือเพจปลอมเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะมิจฉาชีพมาทุกรูปแบบขอให้ลูกค้าทุกท่านระวังนะคะนี่นะคะเราได้มีการสั่งซื้อลำโพง สองตัวโปรโมชั่นลดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในราคา สองพัน กว่าบาทเมื่อเราได้รับของแล้วนะคะเราทำการเช็คสินค้ามันเป็นการเก็บเงินปลายทางนะคะเช็คสินค้าแล้วสินค้าไม่ใช่ของแท้นะคะเนื่องจากของแท้จะต้องมีโลโก้ซีรีส์ด้านล่างลำโพงตรงนี้นะคะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือเป็นลำโพงธรรมดาธรรมดาและที่สำคัญคืออีกเครื่องหนึ่งนะคะไม่สามารถใช้งานได้ค่ะทีนี้เราเลยจะติดต่อเคลมของใช่ไหมคะเบอร์โทรศัพท์ไม่มีในที่อยู่จัดส่งและที่อยู่จัดส่งได้เช็คทางขนส่งแล้วเป็นที่อยู่จัดส่งปลอมที่สร้างขึ้นมาเองนะคะเหมือนเขียนมั่วขึ้นมาค่ะเวลาก่อนสั่งของเช็คดีๆนะคะคือถ้าสมมุติเราเข้าไปในเพจนะคะ จะไม่มีช่องทางในการติดต่ออันนี้มันดูเหมือนว่าเราจะติดต่อได้ใช่ไหมคะมีความน่าเชื่อถือมีทั้ง Facebook Instagram มีทั้ง ไลน์ เห็นไหมคะ เราไม่สามารถกดอะไรเกี่ยวกับ เข้าไปติดต่อเขาได้เลยมิจฉาชีพนะคะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็ได้ทำการโทร โทรไปสอบถามโดยการกรอกข้อมูลเข้าไปสั่งอีกรอบนึง ก็จะมีเจ้าหน้าที่โทรมายืนยัน
ไม่ไม่อัดอัดเวลาโทรเฉย
ค่ะสวัสดีค่ะ ลูกค้าได้สั่งลำโพงบลูทูธมา หนึ่งชิ้นนะคะ
ค่ะอ่ะมันไม่ได้หนึ่งแถมหนึ่งเหรอคะ
ค่ะหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะคะ
หนึ่ง
ลูกค้าสั่งหนึ่งชิ้นนะคะ ถ้าสั่งสองชิ้นจะเป็นโปรโมชั่นลดนะคะ
สั่งสั่งที่หนึ่งแถมหนึ่งที่โปรโมชั่นลดอะค่ะ
ถ้าเป็นสีอะไรคะ
สีสีดำค่ะสีแบล็ค
สีดำทั้งสองหรือว่าสีดำหนึ่งตัวสีขาวหนึ่งตัวใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้ของแท้หรือเปล่าคะ
ไว้จากศูนย์นะคะ มีใบรับประกันให้เลยนะคะ
เราก็บอกว่าขอติดต่อเคลมของหน่อยค่ะ เขาก็จะบอกว่า คุณได้สั่งลำโพงจริงไหม เสร็จแล้วตัดสายเราทิ้งเลยค่ะ ไม่สามารถติดต่อที่จะเคลมของหรือว่าอะไรได้ ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณลูกค้าได้สั่งลำโพง
อ่าขอสอบถามหน่อยค่ะ ก็คือเราสั่งลำโพงไปเนี่ย
อ่าได้สั่งไหมคะ
เราต้องการเคลมเนี่ย เราติดต่อคุณไม่ได้เลยเหรอคะ ไม่มีช่องทางให้ติดต่อกลับเลย
สั่งตอนไหนคะ
ที่อยู่ก็ที่อยู่ปลอมเนี่ย เราต้องการติดต่อบริษัทคุณเนี่ย แต่เนี้ยเราก็มีประสบการณ์นะคะ ในการสั่งแก้ว Starbucks ซึ่งไม่ได้มีการสั่งลำโพงอย่างเดียว แก้ว Starbucks เนี่ย พอเรากรอกข้อมูลในเว็บไซต์ Facebook เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะมีการโทรกลับมา แต่โทรกลับมาสองเบอร์เลยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไหนจริงไหนปลอม สุดท้ายแล้วก็คือเป็นแก้ว Starbucks ปลอมที่ไม่สามารถเก็บความเย็นได้ เช่นกันค่ะในการซื้อซื้อสินค้าผ่าน Facebook ตรงนี้นะคะ ผ่านลิงก์ Facebook ที่เป็นมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามา แล้วทีนี้พอ เราติดต่อไปไม่ได้นะเขาก็จะตัดสายทิ้งตัดสายทิ้ง ทีนี้เราก็พยายาม search ข้อมูลใน Google ซึ่งมีผู้เสียหายเยอะมากนะคะสำหรับ คนที่หลงเชื่อ ในการซื้อลำโพง ปลอมตรงนี้นะคะ ก็คือทุกคนจะเชื่อว่าเป็นของแท้ค่ะ ก่อนสั่งนะคะ เราได้ย้ำกับทางเจ้าหน้าที่ที่รับสายแล้ว อันนี้ของแท้แน่นอนไหมคะ เนื่องจากเราเจอประสบการณ์มิจฉาชีพมาแฝงตัวหลายสายอะไรประมาณนี้ค่ะ หมายถึงสินค้าอื่นนะคะ มิจฉาชีพเนี่ยเขาบอกว่าของแท้แน่นอนค่ะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นของ Central World เขาพูดอย่างนี้ มีใบรับประกันสามปีนะคะเราลองดูใบรับประกันนะคะ ไม่มีค่ะ มีแค่นี้ค่ะ ใบเป็นลำโพง เนี่ยค่ะปลอมๆของประเทศจีน ซึ่งลอง search ดูแล้วเนี่ยต้นทุนอ่ะน่าจะอยู่แค่ประมาณสองร้อยกว่าบาท แต่มาหลอกขายเป็นพันนะคะ คุณภาพก็คือเนี่ยไม่สามารถเชื่อมไม่สามารถฟังอะไรได้สำหรับเครื่องที่เสียนะคะ เนี่ยเนี่ยดูเสียงก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็ฝากเตือนนะคะ ลูกค้าทุกท่านหรือแฟนเพจทุกท่านนะคะ ตอนนี้มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเป็นไปได้ขอให้สั่งสินค้าจากเพจหรือลิงก์ที่น่าเชื่อถือและไว้ใจได้สามารถติดตามได้อย่างเช่น Lazada Shopee นะคะ ซึ่งร้านจิ้นโฮมของเราก็มีบริการขายทางช่องทางนั้นเช่นกันนะคะ ส่วนในทาง Facebook นะคะ ที่มีการกดลิงก์ออนไลน์เข้าไปขอเตือนทุกท่านนะคะ ถ้าไม่มีช่องทางการติดต่อกลับหรืออะไรเงี้ยเป็นไปได้ ไม่สมควรที่จะสั่งนะคะ เนื่องจากมีโอกาสที่จะเจอมิจฉาชีพสูงมากค่ะถ้าอย่างวันนี้จิ้นโฮมก็ขอเตือนภัยทุกท่านด้วยนะคะ ไม่อยากให้ทุกท่านตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพค่ะ สวัสดีค่ะ